สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม มีเรื่องอยากจะมาบอก คือ หลังจากเล่นไปเมื่อคืนใช่ไหม ผมชนะปุ๊บผมก็ปิดเลยครับ แล้วดันลืมไปว่าถ้าเกิด มันยังไม่ผ่านฉากจบทีนึงอ่ะ ผมจะต้องเล่นใหม่ ก็ครับไปนั่งตีบอสใหม่ก่อนมาไลฟ์ครับผม แล้วผม รันทดตรงที่ว่าผมลืมไปเลยเว้ย ว่าผมตีมันยังไงวะ โอ้จำไม่ได้ โอ้ตลกเลยมานั่งเล่นใหม่เลย โอ้โห แต่ก็ไม่ได้ใหม่ซะทั้งหมดหรอกเพราะว่า ก็ยังพอจำได้อยู่ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็นะครับผมเดี๋ยวก็หลังจากตรงนี้ไปก็คงไปเล่นปูเทอร์ลิงนิดนึงนะ เพราะว่า อยากจะลองไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนนี่5 ทุ่มแล้วนี่หว่า วูเทอร์ลิงบน PC ไว้ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ มัน5 ทุ่มแล้วครับ ผมต้องยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้เรียนอะไรเลย โอ้ย ยังไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นเลยด้วย มา ยังไงเถอะกลับมานี่ดีกว่าบ่นอะไรไม่รู้เพอเจอร์ มาครับผม มาลุยกันต่อ ครับผมชนะแล้วครับ ยอมเพอะ อือหือ อือหือ อ่า you won't be able เอาเหรอ คือเราบอกว่า เฮ้ย นายแพ้แล้วเราสู้ไม่ได้แล้วไม่มีพลังเหลือแล้วเว้ย มันบอกว่า เฮ้ย เปล่าเปล่าเปล่า ยังมีอยู่ โอ้ย ยังมีน้ำมันอยู่เว้ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเท่านั้น เฮ้ย ปิวเลย เอลโดราโด โอ้โห แล้วแบบปิวมาคนเดียวนี่วิ่งตามมาดูกันเป็นพรวนเลยนะ ใครเสี่ยมสอนให้หันหลังให้ศัตรูกันเนี่ยฮะ โอ้โห อ่าฮะ เดี๋ยว เอาอ้อปะครับผมก็คือนั่นแหละ เรายุ่งมากเกินไปแล้วครับผม มันถึงเวลาแล้วครับ มันถึงเวลาที่ดาบแห่งทอง เอ้ย ดาบสีทองจะถือกำเนิดอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน นี่อะไรนะ อะไรเนี่ย นายน่ะ offer your petrol to the อีกแล้ว พูดคำนี้อีกแล้ว โอเค ก็ไม่รู้หรอกนะ ไอ้ petrol ที่มันว่านี่หมายถึงอะไร คือเท่าที่พวกนี้มันแปลกันมาคือ ถวาย เครื่องสังเวยนั่นแหละ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น อ่าครับผมรู้สึกได้ถึงพลัง เหรอคือพลังก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ คือพลังมากมายเลยครับผมกำลังไหลรินเข้าไปในตัว ไอ้นี่ เออ Surely you know the flow of the carry the joy the sorrow of the people อ่ะ นี่คือพลังของทั้งโลกเลยเหรอ พลังของเผ่าพันธุ์ของทั้งโลกนี้น่ะ อือฮึ The fairy has chosen the to bless อ๋อเหรอ ก็คือครับผมก็คือนั่นแหละ พลังที่มีอยู่ในดอกไม้ทั่วโลกครับผม ได้ไหลรินเข้ามาในตัวไอ้หมอนี่ เพราะว่าเขาบอกว่า โลกนี้และดอกไม้นี่ได้ ต้องบอกยังไงดีไอ้ดอกไม้เนี่ยได้ให้พรแก่เขาอยู่ข้างเขานั่นแหละ ครับผมก็คือดอกไม้มันมา อยู่ที่นี่ อ่าฮะ อ่าฮะ บร อ๋อเหรอ ก็คือสามารถเรียกพวกดอกไม้ให้กับ ก็คือเหมือนกับว่าที่อยู่ของไอของบ้านของตระกูลเนี่ย เป็นจุดศูนย์รวมเป็น ต้นกำเนิดเป็นถิ่นกำเนิดของไอ้ดอกไม้พวกนี้ เขาเลยสามารถเรียกมันกลับมาได้ เออ อ่าอ่าฮะ ฮะก็คือการที่จะเป็นอย่างนั้นได้ จิวฟันนี่ต้องกลับไปที่บ้านครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปดาบสีทองจะอะไรก็ไม่รู้ อืม อือฮึเดี๋ยวก่อนนะ If the fairy blossom really do carry the life force within them, then that must mean it finally all make sense. เดี๋ยวก่อน make sense อะไรเนี่ย นี่คิดอะไรออกเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว <laughs> ก็คือแอสเทรบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดตำนานที่เขาบอกว่า ไอ้ดอกไม้เนี่ยได้ รองรับได้ พูดยังไงดีอะ ได้กักเก็บพลังชีวิต และความ ปรารถนาของผู้คนไว้จริง ๆ แล้วน้องก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้เข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมัน make sense มันเข้าใจได้แล้ว แล้วผมก็แบบเออเข้าใจอะไรวะเฮ้ยเข้าใจอะไรอะไม่บอกกันมั่งเหรอ เออ โอเคessentially the living silicone of much larger machine จะประมาณว่าเป็นเหมือนไอ้นี่เหรอ เป็นเหมือนปลาหมึกอะที่แบบว่ามี ไอเนี่ย หนวดอะแล้วเอาหนวดนี่คือหนวดนี่คือแผ่ขยายไปทั้งโลกอะไรประมาณนี้เหรอ ใช่ไหม Once the one giant in offer your creator was never of โอ้โล โอเคครับผมก็คือเข้าใจผิดมาโดยตลอดครับ ที่ว่าไอ้ที่ถวายเครื่องสังเวยเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตของผู้คนนะแต่เป็นเหมือนกับชีวิตที่อยู่ในดอกไม้เนี่ย อือฮะ Oh in the fairy blossom อือ อ่าฮะ อ๋อนะนี่คือดาบทองเหรอเนี่ยโอ้โห สุดยอดว่ะร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่สีเหลืองอย่างนี้น่าจะขั้น3อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่อง <laughs> โอ้โห อะไร No way his own body is ครับผมก็คืออย่างที่เห็นครับดาบทั้งตัวเลยครับกลายเป็นดาบเฉยเอ้ยกลายเป็นดาบทองครับ อึ้งมากอ่าฮะ อ้าวทำไมอ่ะจีฟันนี่บอกว่าเฮ้ยหยุดเถอะ ได้โปรดหยุดเถอะ อ่าฮะ อือฮึ It's you or me Giovanni it's time to find out who ครับผม มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ได้ครอบครองเป็นผู้นำของ ตระกูลแห่งดาบของเราครับประมาณนั้นแหละ อือฮึ We sword guard were born for this moment this is our one and only purpose เหรอ ก็คือ ทั้งหมดเนี่ย พวก สายเลือดแห่งผู้ปกป้องแห่งดาบเนี่ยนะ เกิดมาเพื่อจังหวะนี้เท่านั้นครับแล้วมาดูกันครับผมว่า ใครจะหมูใครจะจาครับมา อ้าวเฮ้ย หยุดทันไหมหยุดทันไหมอะไรน่ะอะไรอ่ะ ฟีเน่หยุดนะ ฟีเน่วิ่งไปแล้วฟีเน่ ไม่ ไม่ เรียบร้อยเลย ไม่ ไงเป็นเงี้ย เฮ้ยโอ้โห นี่ เฮ้ยไม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยฟีเน่ เฮ้ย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  เดี๋ยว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  เฮ้ย ไอ้ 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 ได้ไง ฟีเน่ เดี๋ยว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  เฮ้ย เอาจริงดิ เอ้ย อ้าว เออเดี๋ยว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 อ้าวเอออยู่ไหน ไม่น่าจะได้ตัดเอ้าวิญญาณหลุด เออไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่คือภาพตอนที่น้องหายไปใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวก่อนนี่มันเป็นจังหวะก่อนตายหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้ว Yes you were by the ใช่ก็คือโดนเสียบ เอาเลย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนมือปะเนี่ย เปลี่ยนมือปะเนี่ย จบจากเอลโดแล้วก็มาเป็นแบบว่า มาสู่มือของฟีเน่เพื่อที่จะได้ แบบประมาณว่าพลังผู้หญิงอ่ะเออประมาณนั้นแหละ อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว make a deal เหรอหมายความว่าไงอ่ะ make a deal เนี่ย อะไรอ่ะ make a deal อะไร อ่าฮะ เออ เดียวอะไรครับอ่าฮะ I am willing to share some of my life force with you ก็คือ ออกเลนโซเลมจะให้ไอ้นี่ พลังชีวิตของเขา กับน้อง นะเออ จะแชร์กันจะแชร์ เอาเฮ้ย อืม อืม เดี๋ยวก่อนนะ but in return you must re อะไรเนี่ย re portion of your geo ก็คือแชร์ ก็คือ ออกเลนโซเลมจะให้ชีวิต พลังชีวิตกับน้อง ส่วนหนึ่งและน้องก็ต้องแชร์พลังของ Geo Geo Plasma กับ Oakland Solem อ๋อ A small price to pay for โอเค อ่าฮะ I only ask that you decide quickly once your life fade away completely they ครับผมก็คือต้องรีบตัดสินใจครับ ถ้าเกิดตัดสินใจช้าไปแล้วก็ตายจริงแน่นอนนะช่วยไม่ได้ อ่า อือฮึ เออทำไมถึงอยากได้พลังอันนี้ไปฮะ Yes, I have been interested in your power for very long เหรอออกเลนโซเลมสนใจพลังของฟีนี่มานานมากแล้วครับผม Geo Plasma เนี่ย But I will pass this. I don't want to live so badly that I give my power to you ครับผมฟีนี่บอกไม่อะ ฉันก็อยากมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้อยากมีชีวิตมากขนาดนั้นถึงขั้นต้อง ให้พลังชีวิตของฉันกับนายอะไรทำนองนี้ So be it อ่ะฮะอย่างนั้นก็ได้ but what if your brother what of your brother เดี๋ยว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 อะไรอ่ะแล้วเอลโดล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิมันแบล็กเมลปะเนี่ย เออ มันเกี่ยวอะไรกับเอลโดครับ ฮะ เออ Losing you here will surely break him. He will blame himself for เออ โอ้โหออกเลนสแลม แต่ก็อย่างว่านะ อยู่ด้วยกันมาสักตั้งนานนะก็น่าจะรู้ไต่กันดีอยู่แล้วนะ ก็คือนั่นแหละ เพราะว่า เอลโดเสีย ฟีเน่ไปตรงนี้ใช่ไหมจะทำให้เขาอ่ะ มันจะกลายเป็นไอ้นี่ไง มันจะกลายเป็น ด้านมืดอ่ะ มันจะกลายเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเขา เขาจะโทษตัวเองว่า เออ ตัวเองนี่ปล่อยให้ฟีเน่ตายทุกสิ่งทุกอย่างจะกลาย เขาจะโทษตัวเองทั้งหมดประมาณนั้นแหละ นะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะเนาะ อืมฮึ อืม ครับ เฮ้ย ก็ต้องเลือก ครับ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ ไม่ <laughs> ครับ ครับ ฉากนี้ทำให้ผมรู้สึก จำตอนที่แม่เพิ่งตายได้อะโอ้ย ผมก็กรีดร้องแบบทำนองนี้แหละ เอ้ยจะ เดี๋ยว เออ เออ นี่คือฟีเน่ใช่ไหมน่ารักจัดๆเลยว่ะเออเฮ้ย ฟีเน่ เอลโดราโดเออ ฟีเน่ เดี๋ยวก่อนคือไอ เบรดโหลดอ่ะมัน ทำไมมันถึงใจดีขนาดนี้เนี่ย เป็นผมถ้าเกิดผมเป็นไอ้เบรดลอร์ดนี่นะโอ้โหตรงนี้แหละชัดๆเลย เวลาโจมตีอย่างสนุกสนาน ครับแต่ก็นั่นแหละนะ ขอบใจสวรรค์ครับ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะเธอตายไปแล้วนี่ ฉันจิ้มเธอเองเลยนะกับมือ compare to my own your power is not เดี๋ยวก่อน ก็คือเทียบกับออกเรโซเลมแล้วพลังของนายนะจิ๊บจิ๊บมากกว่า อ้าว คือมันมีพลังให้โจมตีเพียงครั้งเดียวเหรอ ก็คืออ้าวสุดท้ายแล้ว คนที่โชคชะตาเลือกก็คือจิฟานนี่ใช่นะ Nevertheless เหรอ I will not break down แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นฉันก็จะไม่ยอมแพ้ จนวินาทีสุดท้ายI refuse to believe that I was born just for this and will never ever be defeated by the like of you ครับผม ก็จิฟฟานี่บอกว่า ฉันไม่มีทางเชื่ออย่างเด็ดขาดว่าเนี่ยคือโชคชะตาของฉัน ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และฉันจะไม่ยอมแพ้นายอย่างเด็ดขาด อ่าฮะ บุชเชอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คือน้องบอกว่าฉันไม่ใช่ เบรดไม่ใช่ดาเบรดเซ เบรดเซน จะพูดยังไงเดีย ผู้พิทักษ์แห่งดาบหรือ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละปราบดาบช่างงานสักอันหนึ่งอ่ะ นั่นแหละทำนองนั้นผมก็ไม่รู้จะไปยังไงดี ก็นั่นแหละแต่น้องบอกไม่เอาฉันไม่เลือก ไทเทิลนี้ ฉันขอเลือกเป็นนักฆ่า จึกชึกชึกชึก ยังไงยังไงยังไง จึกเขาให้ ยอมเหอะ เรียบร้อย เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอดาบทอง เนี่ยนะ เนี่ยเหรอ โกเมนเจ คือฟีเน่หนูไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ไม่บาดเจ็บไม่อะไรอะไรตรงไหนใช่ไหมโอ้โหเด็บ น่ารักจัดๆเลยอ่ะนี่มัน Princess Leia ชัดๆเลยนี่I'm fine ฮะ See I'm not going to anywhere ครับผมก็นั่นแหละ เขาบอกว่าฉันไม่เป็นไรไม่ตายไม่ไปไหนทั้งนั้น ขอบคุณพระเจ้าครับที่เธอปลอดภัย ครับ ตกใจแทบตายโห อือหือ อือหือ ครับผมใจหายวาบเลยครับ ทุกคนก็พูดประมาณเดียวกันเนาะ ดีใจที่ปลอดภัย เธอทำให้เราเป็นห่วงมากเนี่ยประมาณนั้นนะ อืม อืม เออเอาไงไก่ดาบเนี่ย ก็คือดาบเนี่ยมันอันตรายมากนะจากที่ยูกิบอกเราต้องทำอะไรก็ไม่รู้หยุดตรงนั้นเลย เฮ้ย กิ้งกือ เออไม่ใช่ กันดั้ม ครับแล้วหนีมาได้ไงวะเออ You think and I would ever fall for เหรอ คือ น้องแกบอกว่า คือที่โดนจับไปเนี่ยเป็นแค่หลอกหลอกเฉยๆครับ อือฮึ เออ เออ อันน่ะ ครับผมก็คือ น้องบอกว่าถอยออกไปห่างจากดาบนั้นซะดาบนั่นน่ะเป็นของพวกเรา แล้วก็น่าจะเป็น อเมเลียมึงที่บอกไม่มีทาง ยื้อ โผล่มาจากไหน เอื้อโอโทษครับผมดื่มน้ำไอ้นี่ จะบอกว่าน้ำอัดลมดีไหมเนี่ย มันเป็น sparkling water อะที่ใช้ เอาน้ำอัดลมนั่นแหละเนาะน้ำอัดลมเปล่าๆนี่แหละนะไม่ใช่เป๊ปซี่อะไรพวกนั้นอ่ะมาใส่ มาใส่รสชาติของผลไม้ลงไปน่ะเออ อามิเลียผมออกนอกเรื่องกลับเข้าเรื่องเร็วอืม On my honor เหรอฉันขอสาบานด้วยเกียรติครับ ด้วยตำแหน่งหน้าที่นี่แหละนะ ฉันจะไม่ปล่อยให้ดาบเนี่ยอยู่ในมือของพวกอาณาจักรอย่างเด็ดขาดครับ อือหือ Reaching an agreement, so why don't I make the decision for you the อะไร ออกเลนโซเลนบอกว่าดูเหมือนว่าพวกนายเนี่ยจะ ไม่รู้จะทำไงกับไอ้ดาบนี่ดีเนาะเอาอย่างนี้แล้วกันนะฉันตัดสินใจให้เองดาบเนี่ยเป็นของฉัน อืม อืม ฮะ เฮ้ยเอ้ย เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเลย อ๋อ ทำบ้าอะไรวะ โอ้โว้ โว้โว้ อ้า วะ เกิดอะไรขึ้น ออกเลนโซเลม เรียบร้อยเลยครับ กันดั้มวิงเรา The Golden Sword The Beast อ่ะฮะ อ่า and the Tree of Time all resonant ครับผมก็คือ จะแปลว่ายังไงเดียเอาอย่างนี้แล้วกันนะอาวุธในตำนานแล้วกันนะทั้งสามก็คือดาบทองเนาะเหมียวปีกแล้วก็ต้นไม้แห่งกาลเวลาเนาะทั้งสามสิ่งกำลังเรียกร้องหาถึงกันอยู่ อุ้ย โว้ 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 วู อะไรอ่ะ I'm reading an energy signature incoming from high เดี๋ยวก่อนพลังจากเบื้องบนเหรอ ครับผมดูไม่ดีเลยอ่ะดูไม่ดีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ ยูกิ please you have to stop the tree of time ครับผมยูกิช่วยทีหยุดต้นไม้แห่งกาลเวลาที เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิแล้วหยุดจริงว่ะ อืม อืม เอาแล้วยูกิก็ไม่ตายที sorry our power is limited เอา หยุดได้แป๊บเดียวเว้ย ไม่ โอ้โห ครับยูกิไม่รอดแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ What is that? Black hole เหรอ หลุมดำ เฮ้ยอะไรอ่ะ What is going on here? เดี๋ยวก่อนนะ Hollow Lake เหรอ อะไรอ่ะ The nothingness that was sealed in our world at the beginning of time, the realm of Hollow God Nihilus นี่คือ จะให้แปลยังไงเดียนนี่คือไอตัวที่ กักขังโลกใบนี้ไว้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ คือตรงเนี้ยเขาบอกว่า สิ่งที่กักขังโลกนี้ไว้ตั้งแต่ การเวลาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแห่งการเวลา อาณาเขตของ เทพเจ้าที่ชื่อนิเฮลัส ผู้ยิ่งใหญ่ ไปอย่างนี้แล้วกันนะ It awake in a response to the tree of time call for dark down ฮะ it came to ก็คือไอ้นั่นมันโผล่มาเพื่อปลดปล่อยโลกใบนี้เหรอ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ Too much has happening at once, we need time to ครับผมก็คือกลับเมืองก่อนครับ เราต้องไปนั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะกันก่อนครับ ก็คือเรื่องมันเยอะเกินไป คือต้องหาเวลามานั่ง process ข้อมูลกันนิดนึงนะ ไปกลับ โอ๊กเลนโซเลม โอ้โห Finish receive some of Oakland Salem power new class unlock เดี๋ยวก่อน Oakland Solem มันบอกว่ามันให้พลังชีวิตไม่ใช่เหรอ นี่มันให้พลังอย่างอื่นมาด้วยนะเนี่ย ก็คือฟีเน่ได้พลังของ Oakland Solem มาครับ ทำให้คลาสเปลี่ยน อ้าว เดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ อ้าว นี่มัน อ๋อ โอเค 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 เข้าใจได้ เข้าใจได้ เอาเรียบร้อยเลย พอเปลี่ยน นั่นแหละ โอเคครับผมทุกคนก็นั่นแหละนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้แล้วเนาะแล้วก็เจอกันครับ สำหรับนี้ สวัสดีครับ